เออ อ่า สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม เกม เออช่างแม่งเหอะ เอาเป็นว่าเราเล่นกันเลยดีกว่า เกมนี้เป็นเกมแนว horror นะครับ อ่า ผมก็ไม่เข้าใจจุดประสงค์เหมือนกันว่าเกมนี้มันจะให้ทำอะไรนะครับ คืนที่หนึ่งของ โอ้โห แล้วเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบา เบาเสียงกัน กูจะตายหาว่าเสียงเนี่ย เออเกมนี้นะครับ มีแจกฟรีนะครับ ลองพิมพ์ชื่อเกมไปเลยครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ ใครที่ต้องการที่จะ อ้าว เฮ้ย มีทำไมวะ ให้กูเก็บอะไรครับ บอกว่า อะไร กด C เพื่อใช้เหมือนเทียน หรืออะไร อันนี้เป็นเหมือนแมป อ๋อ แมป อ่ะ แล้ว แล้วรูปมือนี่คืออะไรครับ อ๋อ ไม่ใช่ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ก็อยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็ อ๋อ มันเป็นรูปมือ โอเค โอ้ แล้วห้องแม่ง โอ้โห ห้องแม่งอย่างเยอะเลย บ้าปะเนี่ย ให้กูเข้าทุกห้องเลยเหรอ เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวเลยแป๊บหนึ่ง โอเค มาใหม่แล้วครับ เมื่อกี้นี้ โอ้โห ผมรู้ได้เลยว่าผมต้องกรี๊ดแน่นอนฮะ เอ้า เอาแล้วนี่ไม่ใช่ที่เดิมอ่ะ เอ้า เอ้ย อะไรอ่ะ ตอนนี้ความมืด คุณมีความมืด เอ้ย อะไรเนี่ย แล้ว ของมันดูดเข้ามาในตัว <laughs> กูเป็นแม่เหล็กเหรอ ตัวดึงดูดหรืออะไรอ่ะ มันบอกว่าให้ปิดประตู เอ้ย ให้ปิดประตูนะฮะ เพื่อที่จะ เอ่อ สโลว์ เย็ดแค่ โอ้โห มึงเริ่มมา มึงก็มีเลย เออ เริ่มมาก็มีเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็น ใช้เทียน อ๋อ ก็ซีใช้เทียนไขครับ แม่งเอ้ย เพิ่งเริ่มก็มีแล้วอ่ะ อ้ายเย็ดแค่ เย้ โอ้โห จุดหมายคืออะไรกูยังไม่รู้ครับ เหนื่อย เอ้ย เป็นไร เป็นไร อ๋อ แค่หอบแดกเฉยๆ ไม่มีอะไร อ๋อ อย่างนั้นเลย แล้วแมปไม่ต้องดูแล้วแมปเนี่ย เดินสุ่ม เอาแล้วนะฮะ จังหวะนี้ กูต้องมาทำอะไรวะ เหมือนมาหาของเหรอ เหมือนเกมขโมยของ แต่เสือกขโมยของได้ไม่ดูที่เลย ไม่ได้โอ้โห สวัสดีฮะ มาทำอะไรตรงนี้ฮะ ขอจุดไฟหน่อยฮะ ตัวเหลืองเลยเนี่ย เป็น เป็นโรคอะไร อะไรทำไมตัวเหลืองอะทาขมิ้นนะ อ๋อ เฮ้ย อะไร โอ้โหขยับได้ด้วย กูไม่อยู่แล้ว โอ้โหไม่อยู่แล้วเอ้ยอะไร อะไรอ่ะเอ้ามีอะไรจะมีทำไมวะ รู้ปะโอ้โหกูอย่ากูอย่าอยู่เลยกูอย่าอยู่เลยจริงๆ เดี๋ยวแม่งมีอะไรที่แบบอือไอ้เหี้ยมึงยังมีอีกเหรอ ไม่เอาได้ไหม กูไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าหวังว่าจะได้แดกกูเลย อย่าหวังนะฮะเพราะเหนื่อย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 อย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเดี๋ยวมันบุกข้างหลังแล้วมันอยู่ข้างหลัง ทางแม่งเยอะเหลือเกินนะ เราควรจะไปทางไหนดีฮะ โอ้โหแล้วมืดชิบหายเลย จุดไฟกับไม่จุดไฟนี่แม่งเหมือนกันเลยอ่ะ อืมแม่เจ้าแล้วท่อมีทำไมเยอะแยะวะ ท่อแม่งมาทางเดียวกันด้วย นั่นเนี่ยมันก็มีอยู่อย่างนั้นอะ เหมือนเดิม เฮ้ยอะไรอะไร เออ what มึงต้องการอะไรอ่ะ ต้องการอะไร มีแต่เสียงดนตรีเนี่ย นะฮะ ฮัลโหล เก้าอี้กูนั่งได้ไหมเหนื่อยนะเนี่ย แค่เดินแค่เดินแค่นี้กูเหนื่อยแล้วครับ ขนาดผมเป็นคนเล่นนะเนี่ย เหนื่อยเลย เมื่อกี้เปิดมาดูเหมือนจะเจอเลยเอ้ยทางขึ้น อะไรอ่ะ ลองขึ้นหน่อย อะไรอ่ะ cannot live without us อ้าวเหี้ยอะไรวะ อะไรวะเมื่อกี้อะไรมนุษย์ป้าหรืออะไรวะ โอ้ มันบอกว่าออกไปไม่ได้ครับถ้าคุณไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะ ผมก็แปลไม่ถูก Don't follow to that room ไม่ ไม่ได้อยากจะไปหาหรอกนะ ไปได้ยัง ไปไม่ได้เหรอ โอ้ยกูปิดประตูห้อง กูจะอยู่อย่างนี้ไปจนตายจะไม่ไปไหนแล้ว แต่ถ้าเกิดไม่ไปมันก็ไม่ได้อะมันบอกมันต้องหาของอะไรสักอย่างอะ โอ้โห แล้วกูจะจำทางได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแมป อ่าฮะ แม่ แม่เยอะเหลือเกิน จะเยอะไปไหน โอ้โห อ๋อถ้าเกิดเปิดดูแมปใช่ไหม แล้วเราก็ไปทางที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะตรงนั้นแหละ เสียงอะไรวะเอ้ย ศพ มันจะแดกกูไหมเนี่ย โอ้โหแล้วเทียนไขเทียนไขช่วยกูได้ไหม เทียนไข โอเค ดูเหมือนอาจจะไม่ช่วยสักเท่าไหร่เดี๋ยวดูแมป เคตรงนี้ยังไม่ได้ไปฮะโอ้ย โอ้แค่นี้มึงก็เอา ไอ้สัตว์เอ้ย เลี้ยวขวานะฮะเพื่อไปที่ห้อง เหมือนห้องใหญ่ๆห้องหนึ่ง มึงจะเดินดังทำไมวะ เขาก็รู้หมดว่ามึงมาเนี่ย แม่ รูปภาพ เฮ้ย แล้วไม่มีไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ ศพมึงเยอะเหลือเกินนะยู เฮ้ยเทียนไขอ๋อเหมือน ตัวดูดเทียนไขครับ โอเคทางนี้เรามาแล้วนะฮะ ต้องไปดูเหมือนห้องห้องเล็กๆห้องนี้ครับ เราจะมาดูกันนะฮะว่าข้างในมีอะไร อ้าวไอ้โอ้โอ้โอ้ โอ้ เล่นกูเลยโอ้โห โอ้โห โอ้ยแล้วพุ่งใส่กูอีก เออ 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 เอออะไรเอา แล้วกดดับเทียนทำไมวะ เอาโถ ปะโถ ปฏิโถเทนา ดับไฟทำไมวะ บ้าไปเนี่ยไอ้สอง เมื่อไหร่จะ ถึง เฮ้ย อย่าเหนื่อย เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก เฮ้ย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 โครงกระดูก โอ้ต้องไปทางนี้จริงเหรอ มึงจะไม่หลอกกูใช่ไหมโอ๊ย มึง ขยับได้อีกแล้ว ไม่ มึงอย่ามานะ ขอร้อง เขาบอกว่าเมื่อกี้ตกใจมาก นะฮะ ไม่ต้องมาแล้ว นะ โอ้ย เทียนไขแม่งก็เสือกหมดอีกเมื่อกี้แม่งเป่าดับไปทำไมวะ ปะโถแล้วรูปนี้แม่งมีทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ มันต้องมีอะไรสื่อแน่ๆเอ้ย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้ยจะมีอะไรเยอะแยะวะ แค่มาเอาของเฮ้ยแต่เราขโมยทองนี่หว่าเฮ้ยเราเป็นคนไม่ดีเหรอ เอ้ยเราเราก็ ทุกคนเนี่ยก็จะมีเหตุผลของตัวเองนะฮะ จริงๆนี่เราขโมยไปเนี่ยเราไปเอาไปใช้ <laughs> เอาไปใช้เออ ขโมยเอาไปใช้ อืมไม่มีอะไรเลย โอเคเราตรงไปนะฮะ แล้วก็จะมีอยู่ ห้องหนึ่งฮะ อย่านะ มึงมึง มึง ไม่มีใช่ไหม ไม่มีอ่าโล่งอกเว้ย โล่งตูดเลย โล่งตูดเลยจังหวะนี้ครับ เรามีห้องเพิ่ม แม้ขอบใจ อย่ามีนะ อย่ามี โอเค ปิดห้อง ปิด เอออะไรอะ help me help อะไรวะ กู ช่วยกูก่อนเนอะ โอ้อะไรเนี่ย Don't trust anyone you meet down here บอกว่าอย่าเชื่อใครนะฮะ ถ้าเกิดคุณเจออยู่ข้างล่างนี่ อย่าเชื่อใคร คงจะเชื่อลงหรอกแม่งโผล่มาอย่างนี้เนี่ยฮะ บ้าแล้ว โอเคลง แม่งห้องก็เยอะเหลือเกินวะ ใครจะไปหมดวะเนี่ย ทางไหนวะ ผมก็ไม่ได้ดูให้มัน อ่ะ ไปทางนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวขวานะ โอเค ทางนี้ใช่ มึงกี่รอบละ มึงกี่รอบละ มึงกูตีท่อแตกเลย กี่รอบแล้วครับ ทางนี้ครับ แล้วก็มีห้อง นะฮะ เปิด แล้ว เฮ้ย ทอง อะไรอะ โซสแก กลัวมากๆ กลัวมาก กูก็กลัวไม่แพ้มึงเนี่ย แหม่ง โคตรน่ากลัวเลย wake up ตื่น ตื่นอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ ขนตูดลุกขนาดนี้เนี่ย ฮะ แม่เจ้า ให้กูตื่นอะไรอีก นี่ยังตื่นไม่พอ เราเหลืออยู่กี่ห้องวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ แม่งนับไม่ถ้วนเลย แม่เจ้า เมื่อไหร่จะครบวะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ไปทางนู้นนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะฮะ เลี้ยวซ้ายตรงสุดขอบนู้นเลย โอเค ซ้ายแรกจะไม่ใช่ อืม อ๋อ อันนี้ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ นี่เป็นทางแยกเฉยๆ โอ้โห โอ้โห อาหา อือหือ อีหี ไม่ใช่ ใช่ป่าวะ อ้าว เลย โทษ เก้าอี้นะฮะ มีทำไมเนี่ยห้องเนี้ยฮะ มีแล้วไม่มีอะไรเนี่ย แต่ไม่มีก็ดีแล้ว เออ ไม่มีก็ดีแล้ว มองในแง่ดีนะ มันไม่มีก็ดีแล้ว เออ อย่า อย่าไปว่า ถ้ามันมีขึ้นมาเนี่ย นะ โอ้ มึงอีกแล้ว อย่า อย่า ไปเลยนะไปเลย ใครมาขายไอติมวะแม่งได้ยินเสียง ตื่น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  คุณผู้ชมอาจไม่ได้ยินนะแต่ผมได้ยิน ฉะนั้นไม่ต้องงง ห้องนี้ ห้องใหญ่ด้วยแม่งต้องมีแน่ๆอ่ะแล้วแบบ เสียงอะไร เอ้ย เสียงเหมือน เหล็ก ขูดกับพื้นหรืออะไรสักอย่างครับ โอ้เหมือนหนังผีเลยครับอารมณ์หนังผีอ่ะ โอ้โห ชิบหายอีป้านั่นแม่งต้องมาแน่ครับมนุษย์ป้า แล้วทำไมมืดจังวะ ไม่มีไฟฉายด้วยดิไม่ใช่ไฟฉายดิเขาเรียกว่าเทียนอะ โอ้ย Death is only โอ้โหความตายคือการเริ่มต้น มันเป็นแค่การเริ่มต้นครับโอ้ย เออนี่กูต้องเจออีกแล้ว แม่เจ้าขอเทียนไขนะครับอะไรอ่ะ you need to get out แน่นอนครับกูต้องการออกเดี๋ยวนี้เลยฮะเดี๋ยวนี้ณบัดนี้ แล้วแมลงวันมาอยู่เลยตรงนี้วะ ตรงนี้เดี๋ยวนะแมปแมป <laughs> เริ่มงงเริ่มงง แมป เอ้ย ชึบอะไรอ่ะ เอ้ยไปหาทางออกได้แล้วฮะ อู้แต่ทางออกแม่ง โอ้โห พ่อมึง ใครโทรมาวะ สัตว์เอ้ยดอกจันหนึ่งหนึ่งเก้าโทรมาหาพี่เหรอ โอเคช่างมัน นะฮะเราไปต่อของเรานะฮะอ่า ไปทางนี้นะโอเค โอ้ย เดินไปก็เสียวไปเนี่ย ไม่ไม่ใช่เสียวอย่างนั้นนะฮะคือคือเสียวอะกูกลัวเออ ง่ายๆ นะฮะ อย่านะ จะบรรลุแล้วเอ้าแล้วเดินเลย สวัสดี ผมเดินเลยครับ เอา เดี๋ยวนะ ทางนี้อ๋อทางนี้ทางนี้โอเค อย่านะ โอ้ยมึงกี่รอบแล้วเนี่ย โอ้โห นี่อะไรครับ โอ้ยช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้ยเงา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  มึงเห็นเงามันไหมเนี่ยมันมามันมาแล้วมันมาแล้วมึงอยู่นิ่งไม่ได้แล้วอยู่นิ่งไม่ได้แล้วมึงจะวิ่งไหมเนี่ยมึงวิ่งเหอะนะมึงวิ่งเหอะ โอ้โอ้ มึงเงาหายวะ เงาไปไหน แล้วกูเดินถูกทางเนี่ยเดินเลยด้วย โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไปตรงไปตรงไปแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตรงไหนสักแท่ง เลี้ยวเลี้ยวตรงไหนวะ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะพี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วใจเย็น ออกได้แล้ววู้ฮู้ คืนแรก กูรอด รอดแล้ว คุณตื่นเมื่อเวลาบ่ายโมงห้าสิบสี่นะฮะ ตอนนี้สี่โมงนะฮะ อ๋อคุณเจอทองประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เทียนไข่นี่กูเจอเยอะสุดเลย The Dungeon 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 จะแข็งแกร่งขึ้นเหรอ เฮ้ยยังมี night สองอีกเหรอ ยังมีคืนสอง โอ้ยเอาไว้คราวหน้าแล้วกัน <laughs> เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ <sighs> โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยแม่งเอ้ย